อ่ะ ทีนี้ สมมุติว่ามันเกิดจากการ bullwhip effect ยังไงก็คือว่าเลเนี่ยก็มีมีการผลิต ผลิต มันฝรั่ง นะเขาก็รู้อยู่แหละว่ารสไหนขายดีสุดนะผลิตเยอะสุดแต่ปรากฏว่าพอออกแคมเปญนี้ไปเออสมมติคนที่ชื่นชอบณเดชน์มากๆสมมติเป็นปากณเดชน์อะนะเป็นปากรอยยิ้มของณเดชน์ที่แปะอยู่ที่ซองคนที่ชื่นชอบณเดชน์มากๆเนี่ย ก็แห่กันไปซื้อ พอเข้าเข้าเซเว่นได้ ก็มุ่งตรงไปที่หยิบเลตัวเนี้ยนะคะที่มีปากยิ้มขึ้นมาเนี่ย นะคะ แปลว่า ปรากฏการณ์ตรงเนี้ยแห่กันไปซื้อไอ้เลรุ่นนี้ นะคะรุ่นนี้หรือหรือโดยเฉพาะถ้าเกิดณเดชน์โฆษณาเป็นรุ่นสีเหลืองอย่างเงี้ย ทุกคนลูกค้าอุปสงค์มันก็จะกระหน่ำไปซื้อที่เลห่อสีเหลืองนะคะในในยี่ห้อเล ไอ้ยี่ห้ออื่นก็แบบเหงาไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อุปสงค์ที่มันสะท้อนตรงนี้ มันก็เป็นเหมือนเป็นปรากฏการณ์แส้ม้าที่มันจะตีไปถึง ต้นทางหรืออุปทานก็คือผู้ผลิต นะคะว่าผู้ผลิตอ่ะก็จะต้องรับมือว่าเอ้ยมันมีเรื่องของลูกค้าเนี่ยแห่กันซื้อเลรุ่นนี้มากเลย นะดังนั้นผู้ผลิตเนี่ยก็จะต้องมีการรับมือกับการวางแผนการผลิต และก็การทำเพราะว่าอย่าลืมนะว่า ความต้องการที่มันโอเวอร์หรือ ลูกค้าซื้อมากๆมากๆเนี่ยผู้ผลิตเนี่ย จากเดิมเนี่ยเขาเคยมีแผนการผลิตเนี่ย ไม่คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่จะได้รับการตอบรับมากขนาดเนี้ยเขาก็จะมีล็อตของการผลิตของเขา ซัพพลายเออร์ของเขานะคะ ที่เอามันฝรั่งมาส่งนะคะหรือโรงงานผลิตถุงเนี่ย นะไอ้ถุงเวอร์ชั่นปากยิ้มเนี่ยเขาก็จะมีการสั่ง ในล็อตการผลิตของเขาอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าความต้องการของลูกค้ามันมีเยอะมากนะปรากฏการณ์แส้ม้ามันมีมามันทำให้สะเทือนไปถึงโรงงานนะคะตอนหลังๆเนี่ย เขาก็เลยมีการพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์แส้ม้าหมายถึงว่า ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปหรือความต้องการที่มันฉับพลันน่ะ มันจะทำให้สะเทือน นะคะเหมือนแส้ม้าที่เราฟาดเปี้ยงเข้าไปเนี่ย มันก็จะสะท้อน นะคะหรือว่าสะเทือนไปถึงต้นทางหรือว่าอุปทานหรือว่า supply นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เ, เรื่องของ การวางแผนนะคะ มันก็จะมีความวางเกี่ยวพันกับการวางแผนทั้งเรื่องอุปสงค์อุปทานถ้าเราย้อนกลับไปได้ จำได้ในอาทิตย์ที่แล้วที่ครูพูดถึง เรื่องของ การพยากรณ์ใช่ไหมครูเอาครูเอารูปแบบของการ การแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่ตู้คอนเทนเนอร์บรรจุ ทุเรียนไปจีนเนี่ยมันไม่พอ ก็เลยเอาหลักการพยากรณ์อุปสงค์ความต้องการที่จะการใช้ตู้คอนเทนเนอร์ นะกับปริมาณทุเรียนมานะเนี่ยก็เหมือนกันนั่นก็คือแผนนั่นก็คือหลักการวางแผนเช่นเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการวางแผนเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของประเมินความสามารถของแหล่งวัตถุดิบ เราวางแผนได้อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดว่าเฮ้ยในองค์กรเราเนี่ยนะถ้า บริษัทเราเป็นบริษัท นมเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างไฟล์นมครูส่งไปให้แล้วนะคะ เป็น workflow ของของกิจกรรมกระบวนการในการบริหารจัดการธุรกิจนมอย่างเงี้ยนะ หรือธุรกิจอื่นๆเราก็จะประเมินความสามารถของแหล่งวัตถุดิบเอ้ยถ้าเราเป็นโรงงานผลิตนมอะแหล่งวัตถุดิบต้องมาจากไหนเราต้องวางแผนไหมคะ เราต้องตอบได้ไหมว่าแหล่งวัตถุดิบมาจากตรงไหน
ได้ครับ
ได้นะคะแล้วแหล่งวัตถุดิบมันควรมาจากตรงไหน
อะไรสหสห
อืม
ฟาร์ม
อืมนอกจากฟาร์มแล้วมีอะไรอีก
อะไรนะ สหกรณ์โคนม
สหกรณ์ใช่อันนี้ครูเคยถามแล้วครั้งหนึ่งเห็นปะ ที่บอกว่านอกจากเกษตรกรแล้วมีใครอีกแล้วเรานึกกันไม่ออกอ่ะ ใช่ไหมคะ นั่นน่ะคือแหล่งวัตถุดิบนะคะ เอ่อเพราะว่าถามว่าสหกรณ์หรือว่าศูนย์รวบรวมน้ำนมเนี่ยมีความจำเป็นมากนะคะ กับ โรงงานหรือว่าผู้ผลิต เพราะว่า ทำให้คุณบริหารจัดการง่ายขึ้นแทนที่คุณน่ะ จะให้เกษตรกรมาส่งน้ำนมตรงกับคุณน่ะคุณจะต้องเสียเวลาในการ ชั่งในการวัดค่าน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย นะในปริมาณความควบแน่นของน้ำนมนะคะ ที่รับได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็คุณต้องการในปริมาณที่เยอะอะเวลาผลิตที เพราะฉะนั้นมันเป็นการเสียเวลาที่คุณจะบริหารจัดการในการที่ จะรับซื้อน้ำนมตรงๆจากเกษตรกรโดยตรงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องส่งไม้ให้ให้มีศูนย์รับน้ำนมหรือสหกรณ์เขารวบรวมมาเพราะมันเป็นระบบสมาชิกอยู่แล้วรับซื้อในราคาสมาชิกอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็เรื่องของ การรวบรวมนะจัดลำดับความสำคัญในความต้องการ วางแผนความต้องการนะคะในข้อกำหนดว่า เออจริงๆแล้วลูกค้ามีความต้องการอะไร ถ้าเกิดว่า แหล่งวัตถุดิบเรามันก็ต้องเชื่อมโยงกับ ความต้อง ข้อกำหนดในความต้องการความต้องการในที่นี้เป็นความต้องการทั้งในองค์กรและตัวลูกค้าเองนะคะเป็นทั้ง supply chain ข้างในเป็นเป็นทั้ง supply chain ปลายน้ำ นะคะความต้องการของฝ่ายผลิตฝ่ายผลิตก็จะมีจัดลำดับความสำคัญในความต้องการหรือถ้าอยากจะได้น้ำนมที่อยู่ในคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสม ควรจะรับน้ำนมในช่วงเวลาไหนอันนี้ก็เป็นกระบวนการ ในการวางแผน นะคะในการที่จะทำให้การบริหารจัดการมันง่าย วางแผนด้านสินค้าคงคลัง กรณีนมมาแล้วเนี่ย สินค้าคงคลังนะคะ หรือคลังสินค้าเนี่ย เอ่อเอามาแล้วเนี่ยนม ที่เป็นนมสดเนี่ยจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เท่าไหร่ แล้วจะต้องไปเก็บอยู่ตรงไหน นะคะหรือผลิตออกมาแล้วเนี่ย นมเนี่ยจะต้องวาง จัดเก็บในอุณหภูมิยังไงเพื่อที่จะรอการกระจายสินค้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดหัวข้อย่อยๆที่เขาจะให้คุณเห็นว่า เออเวลาที่เราจะพูดถึงเรื่อง score model เนี่ย ถ้าเราจะวิเคราะห์นะคะในแง่ของการวางแผนในองค์กรนั้นเนี่ย เรามีกรอบในการวิเคราะห์หรือมีหัวข้ออะไร ที่จะพูดถึงเรื่องของการวางแผนได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นหัวข้อย่อย นะคะ ที่จะพูดถึงการวางแผนมีเยอะมากนะคะ วางแผนองค์ประกอบพื้นฐาน ในการตัดสินใจจะซื้อหรือผลิตเองเราก็ต้องวางแผนเพราะว่าบางส่วนเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราอาจจะ จ้างเขาผลิตหรือเอาซอร์สก็ได้นะคะ ดีอาจจะคุ้มค่ากว่าที่เราจะผลิตเองนะคะหรือชิ้นส่วนอะไรบางอย่างเนี่ยอย่างองค์ประกอบนมเนี่ยถ้าเราจะ ในส่วนที่เป็นหัวนมที่จะมา ทำเขาเรียกหัวนมเนาะ ที่จะมาทำโยเกิร์ตอะค่ะ คือมันเป็นความเข้มข้นที่นม ที่นมที่แบบว่าสกัดเหมือนน้ำมันออกไปหมดนะ นะคะมันก็จะเหลือความเข้มข้นของนมที่เป็นหัวนม นะคะข้นๆอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจที่เราจะ ทำอะไรวางแผนธุรกิจก็ดีวางแผนคนก็ดีนะคะ โครงร่างของโซ่อุปทานต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็ดี นะคะ หรือการวางแผนที่จะทำ สินค้าออกมาให้ตอบสนองลูกค้าก็ดีนะคะพวกนี้ ได้หมดพวกนี้ถือว่าเป็นกรอบในการวิเคราะห์กระบวนการในเบื้องต้น นะคะกระบวนการในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะ ทีนี้ อันที่สอง นะ อ่ะ ถามอีกครั้งหนึ่งองค์ประกอบหรือว่าในกรอบของ Score Model ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ห้าตัวประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ อืม
แพลน
แพลน
อืม
เดลิเวอรี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้ามไป Delivery เอาเรียงมาก่อนมันมันจะมันจะคอยร้อยเรียงกันเวลาพูดเนี่ยให้เรียงมามันจะทำให้เรานึกนึกถึง
อ่ะ
flow ของมันได้สะดวกอ่ะ plan ต่อด้วย
การจัดหา
Plan เอาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษจะจำง่ายกว่า plan
ซอร์ส
source
เมค
make
เดลิเวอรี่
delivery แล้วก็ return เออ
ก็รีเทิร์น
เวลาท่องท่องอย่างนี้ลูก plan source make delivery return เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเรียงกิจกรรมมาให้วิเคราะห์ได้ง่ายๆ ถ้าเรามา plan แล้วเราไปส่งเลย delivery แล้วมันจะย้อนมาเรื่องหาวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้กระบวนการมันไม่เป็น loop ไง เพราะฉะนั้นในโมเดลที่เขาคิดมาเนี่ย เขาก็ทำมาเรียงมาให้หมดแล้วว่าอ่ะมาเริ่มด้วย plan นะคะ เมื่อเริ่มด้วย plan เราควรจะตามด้วย source source คือแหล่งจัดหาวัตถุดิบนะเป็นส่วนในเรื่องของการดำเนินการจัดหาวัตถุดิบ แล้วก็แหล่งที่เราจะป้อนวัตถุดิบเข้ากระบวนการนะคะอ่า plan source นะคะอ่า source นะคะเป็นเรื่องของการจัดหาเนาะหาวัตถุดิบนะคะที่จะป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิต หรือวัตถุดิบที่จะใช้ทำให้ที่ให้เกิด เรื่องของให้เกิดแบบว่าสิ่งที่ที่ทางองค์กรหรือว่าโรงงานเนี่ยนะคะจำเป็นต้องใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ source นะคะหรือว่า purchasing ก็ได้นะคะถ้าเป็นกระบวนการในโลจิสติกส์ก็จะพูดถึงคำว่า purchasing การจัดซื้ออย่างเงี้ยนะคะจัดซื้อจัดหาแต่ว่าโดยรวมแล้วเขาจะใช้คำว่า source คือเป็นการจัดหานะคะจะซื้อมาจะหามาจะไปควานหามายังไงเนี่ยนะคะอ่าก็หลักๆเนี่ยก็ต้องหาแหล่งแหล่งวัตถุดิบคำว่าแหล่งวัตถุดิบภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษที่เราพูดกันบ่อยๆมันคืออะไรจัดหาแหล่งวัตถุดิบเนี่ยไอแหล่งวัตถุดิบตรงนั้นเนี่ยคืออะไรอ่ะภาษาอังกฤษที่เราพูดกันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
ซัพพลายเออร์
เออซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์ก็คือเป็นผู้ขายปัจจัยการผลิตหรือวัตถุดิบให้เรานะคะพอพูดคำว่าแหล่งวัตถุดิบปุ๊บเนี่ยอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงนมปุ๊บก็คือคือใครคะแหล่งวัตถุดิบเราแหล่งวัตถุดิบของนมคือใครคะเอาเร็วเปิดไมค์ช่วยกันตอบมีหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยที่ตอบเนี่ยคนอื่นล่ะคะไม่ได้ให้มาเปิดกล้องแล้วก็มานอนฟังอย่างเดียวนะให้ดูให้นั่งนะคะให้นั่งดูถ้าคุณนอนเรียนแล้วคุณถนัดเหรอมันจะมองจอถนัดเหรออืมแล้วเดี๋ยวป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็จะครึ่งเทอมแล้วนะ อ่ะ ซัพพลายเออร์ของ การผลิตนม โรงงานนม ใครคะอสคโรงงานผลิต โออ่าองค์การโคนมแห่งประเทศไทย ซัพพลายเออร์คือใครคะ ซัพพลายเออร์นมคือใคร อ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม แล้วก็มีใครอีกนะ พอพูดถึงนมมันจะต้องมีคนเนี้ยสองมีสอง step เนี่ย
สหกรณ์โคนม
สหกรณ์
สหกรณ์โคนมหรือศูนย์รับน้ำนม อ้าวซัพพลายเออร์ร้านก๋วยเตี๋ยวขายอ่านร้านเย็นตาโฟ ซัพพลายเออร์ร้านเย็นตาโฟ
โรงงานทำเส้น
อ่าเส้นอ่าโรงงานทำเส้นใครอีกลูกชิ้นอ่ะอะไรอีก ซัพพลายเออร์อ่าซัพพลายเออร์ของบริษัททำโซฟาโรงงานทำโซฟาซัพพลายเออร์เราเป็นใคร โซฟาที่นั่งที่นอนดูทีวีอ่ะ อืมผลิตหนัง มีอะไรอีก
โรงงานตัดเย็บ
เอ่อ โรงงานตัดเย็บเราเป็นผู้ผลิตเราเป็นผู้ผลิตเราต้องตัดเย็บเองถูกไหม
อืม
แต่ซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์
ไม้
ซัพพลายใช่โครงไม้เพราะโซฟามันจะประกอบร่างได้มันต้องมีโครงไม้แล้วก็มี
ห้องน้ำ
อ่าชิ้นส่วนเส้นใยสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่จะช่วยยัดช่วย ทำให้เบาะมันนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองให้เป็นนะคะในเรื่องของแหล่งป้อนวัตถุดิบก็คือซัพพลายเออร์นั่นเอง นะคะ อ่าแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบการ บริหารจัดการเกี่ยวกับวัตถุดิบเพื่อใช้ในการผลิต นะคะ ก็ได้หมดเนี่ยคุณภาพการจัดหาแหล่งวัตถุดิบ คุณจะวัดยังไงว่าแหล่งวัตถุดิบหรือซัพพลายเออร์เจ้านี้เนี่ยเอาของมีคุณภาพให้เราถ้าเกิดเป็นนมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเจ้าไหนรีดนมวัวได้ก็เอามาส่งได้ไม่ใช่เราก็ต้องมีการกำกับใช่ไหมคะแล้วก็แจ้งไปว่าเฮ้ยถ้าเป็นนมนมมาถึงเราเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภาพอุณหภูมิเท่าไหร่คุณต้องรีดมาช่วงกี่โมง และ คุณภาพของนมเนี่ยเมื่อตรวจแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเนื้อเนื้อของนมนะมีการปนน้ำ ปนน้ำกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความเข้มข้นตามคุณภาพมาตรฐาน ต่อไปแพรละซอสละต่อไปก็คือ make Make นะคะ Make ก็คือเป็นเรื่องของการผลิตชื่อก็บอกเลย Make นะคะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบการผลิต นะ ก็มันก็จะเกี่ยวกับการ เบิกวัตถุดิบนะคะถ้าถ้าถ้าอยู่ในองค์กรผลิตเนี่ย จะเบิกอะไรบ้างนะคะในโรงงานเนี่ยเบิกถุงบรรจุนมเบิกกล่อง เข้าสายพานลำเลียงเพื่อที่จะบรรจุนะคะ เบิกวัตถุดิบนะคะหรือว่าดำเนินการในการจัดเก็บเก็บรักษา นมประเภทไหนที่จะต้องใช้เก็บรักษาในอุณหภูมิเท่าไหร่ลบสามองศา ลบเท่าไหร่องศานะคะวิธีการเบิกวิธีการ สั่งจ่ายนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการผลิตเนาะ แล้วก็เรื่องของ ระบบสาธารณูปโภคนะคะ อุปกรณ์การผลิต นะ ระบบการผลิตเครื่องจักร นะกำลังการผลิต capacity ทั้งหลาย นะคะ lead time อะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ lead time ปริมาณการผลิตการวางแผนกำลังการผลิต ความต้องการการผลิตอะไรพวกอย่างเงี้ยก็อยู่ในวิชาบริหารการผลิตก็มีนะคะแล้วก็วิชา อ่า ไออะไรนะ พยากรณ์ความต้องการการผลิตอะไรพวกอย่างเงี้ยก็มีมันก็จะมีสอดแทรกไปนะคะ จัดส่งนะคะ delivery นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีของอยู่ในมือแล้ว ทำยังไงถึงจะทำให้ของในมือในโรงงานเรามันไปถึงผู้บริโภคได้นะคะ อืม ก็เรื่องการจัดส่งนะคะ อ่ามันเป็นในการตอบสนองต่อคำสั่งซื้อของลูกค้าเนาะคำว่าลูกค้าในที่นี้อาจจะไม่ใช่ อ่า consumer หรือผู้บริโภคอย่างเดียวอาจจะเป็น customer ก็คือเป็นลูกค้าที่เป็น อ่า เป็นเป็นสมาชิกที่ขายขายนมเป็น dealer นะคะเป็นศูนย์เป็นเป็นบริษัท ตัวกลางหรืออะไรอย่างนี้นะคะในการที่จะ มามาสั่งนะคะก็เหมือนกับเนี่ยอสคนะคะผลิตฟาร์มมวกเหล็ก โรงงานนมที่มวกเหล็ก นะคะผลิตเสร็จแล้วก็จะมี dealer แต่ละจังหวัดนะคะรถก็หรือก็จะมีการเอานมเอาโยเกิร์ตเอาอะไรไปส่งที่ dealer แล้ว dealer ก็จะมีไอ้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงนม นะคะมารับนมไปขายอย่างเงี้ยนะคะอืม นะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เกี่ยวการจะส่งอ่ะมันก็จะมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการ การจัดการคำสั่งซื้อหรือที่เรียกว่า purchase order นะคะ purchase order มีมีใบ พี โอ เข้ามา นะคะ ใบ P ใบ พี โอ ใบเสนอราคาอะไรเข้ามา แล้วก็จะทำให้ข้อมูลตรงนี้มันวิ่งเข้าไปในส่วนของบัญชีส่วนของสต็อก แล้วก็เบิกเอาของออกมาเพื่อที่จะรอการจัดส่ง นะคะจะส่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการวิ่ง รถอย่างเดียวนะ มันยังผนวกไปกับเรื่องของคำสั่งซื้อที่เข้ามา ฐานข้อมูลลูกค้านะคะ ระบบบัญชี การจัดเก็บการเรียกการการออกใบเรียกเก็บเงิน ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ deliver นะคะ อ่า อ่าแล้วก็ เรื่องของ คลังก็เกี่ยวการจัดส่งนะคะ การค้นหาบรรจุรวบรวมเนี่ยคลังสินค้าบางที เอ่อ first in first out นะคะ หลักเข้าก่อนนะคะ เข้าก่อนเอ่อเข้าก่อนออกก่อน สินค้าที่เก็บอยู่ข้างในเนี่ยก็จะต้องออกก่อน แล้วคุณจะต้องจัดคลังยังไง นมล็อตนี้มันถึงจะออกก่อน นะคะ ถ้ามีรถถอยมารับแล้วเนี่ย คุณจะค้นหาสินค้าได้สะดวกได้วิธีอย่างไรนะคะ ในการหรือจะรวบรวมผลิตภัณฑ์ที่จะพร้อมในการจัดส่ง คุณจะต้องทำยังไง นะคะ อ่าแล้วก็เรื่องของช่องทางการกระจายสินค้านะคะว่าคุณจะเลือกใช้ช่องทางไหนที่ จะทำให้มันสะดวกนะคะแล้วก็ทำให้กับระบบการขนส่งมัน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 ทำได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็เรื่องของ return นะคะการรับและส่งสินค้านะคะ เอ่อไม่ใช่รับและส่งสินค้ามันเป็นเรื่องของของที่มันจะ return อะนะคะมันเป็นในการรับคืนสินค้านะอาอาจจะเนื่องมาจากสินค้าชำรุดสินค้าที่รอซ่อมบำรุงนะคะ ก็คืออย่างนมอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการ
ผ้าห่ม เอาผ้านวมมา
ขึ้นฟอง
หนาว
นะคะ
เอาไปหมดเนี่ยอ่ะ
จะเอาผ้านวม
เอา
จะเรียน
ไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน ไอ้มิ้น อืมปิดไปละ อ่ะ นี่นะคะก็ ก็เป็นเรื่องของการที่ ถ้ามันมีความผิดพลาดในระบบการผลิตในล็อตไหนเราก็พร้อมที่จะให้ return เห็นไหมคะว่ารถบางรุ่นเนี่ยเขาก็บอกขอเรียกคืนรถรุ่นนี้นะคะเรื่องจาก อะไรระบบการผลิตมีปัญหาหรือว่า นมที่เรา จะจัดส่งเนี่ย มันต้องอยู่ในอุณหภูมิลบสามองศาแต่ปรากฏว่ารถที่มารอรับอยู่ในคลังเนี่ยสามลบสามแต่พอเอาขึ้นรถไปเนี่ยรถที่มารับเนี่ยเป็นรถทำความเย็นหรือรถคูที่มันเป็น รถคูเชนนะที่มัน อุณหภูมิไม่ถึง นะคะพออุณหภูมิอุณหภูมิไม่ได้ ระบบการจัดส่งเนี่ยไม่เช็คให้ดี เอานมขึ้นล็อตเนี้ยไปทั้งหมดไปถึงปลายทาง แทนที่จะเป็นเจ็ดวันเสียใช่ไหมคะ กลายเป็นสามวันนมเริ่มมีปัญหาเพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ก็ทาง dealer หรือทาง ตัวกลางเนี่ยเขาอาจจะมาขอเคลมขอส่งคืนนะคะ อะไรอย่างเงี้ยได้ว่าเอ้ยตอนมาเนี่ยเรารับมาเนี่ยเหมือนแบบมีปัญหานะเหมือนตู้มันไม่เย็นหรือนมมันไม่อยู่อุณหภูมิที่ที่เหมาะสม นะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นนะคะใน SCOR Model มันก็จะประกอบไปด้วยห้า step นี้แหละ Plan Source Make Delivery Return นะคะ หัวข้อพวกนี้ก็จะทำการวิเคราะห์นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความในการวิเคราะห์ของ SCOR Model เนี่ยมันมีมันมี หลักการวิเคราะห์ที่มันเชิงลึกกว่านี้นะคะ ก็คือมันมีหลายระดับมันมีหลายเลเวลนะคะ SCOR เนี่ยมีประมาณสี่เลเวลนะคะ ที่ที่ในการปรับปรุงและกว่าที่จะนำไปปฏิบัตินะคะ แต่ว่าเราคงไม่ได้ ได้ต้องทำถึงแบบว่าละเอียดเป็นเลเวลนะคะจริงแล้วก็คือ ในขั้นตอนการพัฒนาเนี่ยเมื่อเราได้กระบวนการ จากห้าตัวนี้มาแล้วนะ Plan Source Make Delivery Return เนี่ยนะคะแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย นะมันก็เป็นลักษณะของวิเคราะห์ ในระดับบนสุดว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สามารถตอบสนองลูกค้าได้เป็นยังไง นะคะเท่าที่เราดูนะคะการวางแผนจัดหา Plan Source Make Delivery อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Return นะคะอันนี้ก็จะเป็นเลเวลที่หนึ่งแหละในการเริ่มวิเคราะห์ นะคะ เลเวลที่สองเนี่ยระดับที่สองก็จะเป็นเรื่องการกำหนดกระบวนการหลักของธุรกิจ นะคะ ก็กำหนดเป็นโครงร่างในโซ่อุปทานนะคะ คือโครงร่างในที่นี้หมายถึงว่าเขียนให้เห็นกระบวนการ ในห้าตัวนี้แบบเชิงลึกขึ้น นะคะ ว่า Plan Source Make เป็นยังไงมีขอบเขตการปฏิบัติงาน ที่มันเชื่อมต่อยังไงเขาถึงเขียนรูปเนี้ยว่ามีการเชื่อมต่อยังไงมันมี Plan Source Make ที่เป็นบริษัทเรา Plan Source Make ที่มันจะต้องมาจากข้างนอกองค์กร Plan Source Make ที่ จะเลยจากองค์กรในองค์กรนะคะหรือ Plan Source Make หรือมันเป็นเรื่องที่ลิงก์มาจาก Supplier ไปจนถึง Customer นะคะมันก็จะมีอยู่สามส่วนหลักๆ ระดับที่สามนะคะก็ เอารายละเอียดของระดับที่สองเนี่ย นะคะมาเป็นแนวทางในการ ให้ทุกฝ่ายได้ปรับนะคะได้ปรับปรุงนะก็พูดง่ายๆว่าในกระบวนการกิจกรรมตรงไหน ที่ดูแล้วนะคะเอามาวิเคราะห์ในระดับที่สามกำหนดรายละเอียดแล้ว นะคะสามารถ มาช่วยกันในเรื่องของการปรับหรือการปรับเปลี่ยน แก้ไขวิธีนะคะว่า เช่นวิธีเช็คในการจัดส่งนมเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเวลาหลายครั้งแล้วนะ return เนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของของล็อตที่ผลิตเนี่ยถ้ามัน return เยอะแปลว่าเฮ้ยมันเกิด เหตุอะไรขึ้นถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุจากกระบวนการผลิตแสดงว่าตอนช่วงของการขนส่งไหมการเปลี่ยนถ่ายสินค้าการเอาของขึ้นรถอะไรยังไง นะคะเราก็มาวิเคราะห์ในระดับที่สาม แบบละเอียดนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็นำไปปฏิบัติในระดับที่สี่นะคะเป็นกระบวนการที่ เป็น procedure หรือเป็นคู่มือ หรือเป็นขั้นตอนกระบวนการในการปฏิบัติในขั้นตอนต่างๆนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน นะคะอ่ะ อันนี้ก็คือ อ่า เป็น concept ของ SCOR Model นะคะ นี่เขาก็มีการเขียนไว้ว่า SCOR เนี่ยสามารถเอามาใช้เอามาวิเคราะห์กระบวนการในองค์กรแล้วมันก็ช่วยลดต้นทุนได้นะและก็สามารถคำนวณผลตอบแทนในสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อืม เนี่ยก็จะ พูดถึงนะคะมีการนำเอา SCOR Model มาใช้ นะคะ ในเปรียบเทียบ compare นะคะ ในบริษัทต่างๆเนี่ยว่า ต้องปรับปรุงในเรื่องของอะไร cycle time รอบระยะเวลาในการออเดอร์ในในในรอบของการผลิต นะคะ ให้ได้ให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เดิมเนี่ยอาจจะแบบ ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อวิเคราะห์กระบวนการในการปรับปรุง cycle time แล้ววงรอบในการผลิต ระยะเวลาในการผลิตอะไรแล้วเนี่ย ทำให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า best practice ก็แบบเกี่ยวกับพวกทำ process network ขึ้นมาเนี่ยนะคะให้เห็นเป็นคู่มือ นะคะหรือว่า optimize เรื่องของ manufacturing location นะเรื่องของ อ่า เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบการไอ้ location ทำเลของของโรงงานที่การผลิตนะคะที่มันแตกต่างนะคะที่มันมีการผลิตสินค้าที่แตกต่างจากของเจ้าอื่นหรือแตกต่างกันออกไป นะคะ ก็อันนี้มันก็จะเป็นเชิงลึกนะที่เขามีการเปรียบเทียบนะในแง่ของงานวิจัยเขาก็สามารถทำได้นะคะแต่หลักๆเนี่ยที่เราจะต้องรู้นะคะก็คือเรื่องของเนี่ยแหละกรอบของ Score Model ทั้ง ห้า ตัว Plan Source Make Delivery Return นะคะพวกนี้ก็จะเป็นกรอบขึ้นมานะคะ ก็ แล้วก็ของเราจะมี